สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คน FC แฟนคลับนะครับ คลิปนี้ผมกะสิขอมาเว้าจากับพี่น้องเนาะนะ คิดเห็นจั่งใดกะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ ถ้าเป็นการเขาเรียกว่าคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตใจนะครับ โดยไม่ได้มีอคติใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่างคนต่างมุมมองว่ากันไปเนาะ กะสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับพี่น้องฮะ <coughs> บอสโจเนาะ ลาวได้ประกาศอยู่ทางเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์ก็ว้ายหลายนะครับ ยอดกดถูกใจก็เอเล่ยับคือกันนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ FC ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนเห็นแล้วก็ โอ้ โอ้ นะ แบบ ว้าว อย่างนี้ไหมนะครับ คำแรกเลยนะครับ ที่ได้เห็นลาวประกาศว่านี่ก็ว้าวเลยแหละนะครับ แล้วก็ FC แฟนคลับก่อนหน้านี้ที่บอสลาวได้เว้าไว้เนาะ ว่าสิมีการสร้างหนังแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ลาวเว้าไว้แล้ว ก็จนมาจวบจนปีหนึ่งได้ประมาณนะครับ ประมาณ 1 ปีนะครับ มาจนฮอดปี 67 ลาวว่าเรื่องนี้ไทม์ไลน์ของความคิดของลาวเนี่ย ลาวคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ คิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงนี้แหละ ช่วงกุมภา มีนา เมษา พฤษภาเนี่ย ลาวคิดไปเรื่อยๆ คิดไปคิดไว้นะครับ ทีแรกก็จนว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดเป็นซีรีส์บ่ เฮ็ดเป็นตอนบ่ แล้วถ้าเข้าเป็นโรง ความคิดแรกลาวคืออยากเฮ็ดใส่ในโรงภาพยนตร์อยู่แล้วครับ นะครับ แล้วทีนี้ลาวก็มาสอบถามหรือว่าได้พูดคุยกับหลายๆคนหลายๆท่าน ที่มีประสบการณ์สร้างหนัง สร้างภาพยนตร์นะครับ ในโรงภาพยนตร์เนี่ยนะครับ <coughs> มันก็มีทั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ผู้ที่บ่ประสบความสำเร็จนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา <coughs> คือการที่เฮาเฮ็ดไปเนี่ย เฮาบ่ฮู้ดอก แม่นบ่ครับพี่น้อง ว่ามันสิสำเร็จบ่ แต่ถ้าเฮาคิดขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสสำเร็จแล้ว <coughs> นะครับ 40% แต่ถ้าเฮาลงมือเฮ็ด มันมีโอกาสสำเร็จ 60 70 80% เลยนะครับ ส่วนที่เหลือ มันเป็นองค์ประกอบภายนอก เช่นว่า หนึ่ง เนื้อหานะครับ ของภาพยนตร์ กระแสของภาพยนตร์นะครับ ฐาน FC แฟนคลับของ คนที่สร้างและนักแสดงนะครับ คือนะครับ ถ้าในมุมมองของผมเนาะ คือจั่งเฮาเนี่ยเบิ่งเนี่ย เขาเจ้าก็สิคิดไปหลายแบบ เช่นนะครับ ผมมองจั่งซี้เด้ ผมสรุปตามความคิดเห็นที่ FC เพิ่นพิมพ์เข้ามานะครับ บางคนเพิ่นสิคิดว่าจั่งซี้ครับ มันสิเข้าฐานถึงฐาน FC ได้หลายบ่ เหมือนกันกับการรับชมผ่านโทรศัพท์มือถือบ่ ผ่านทีวีบ่นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ ณ จุดนั้นนะครับ อยู่ ณ จุดนั้น แล้วมันสิประสบผลสำเร็จบ่ นี่คือคำที่ FC เพิ่นเว้า เพิ่นเป็นห่วงมานะครับ อันนี้คือการเป็นห่วงเด้ มันดีเด้พี่น้อง มีคนว่า เอ้ย แม่นบ่บอส แม่นบ่นอ มันสิเป็นจั่งซี้บ่ อันนี้คือดีเด้ มันเป็นการเฮ็ดให้เรารู้นะครับ เฮ็ดให้เพิ่นรู้ว่า เออ มันอาจจะใช่อะไรยังไงนะครับ แต่เฮาคิดทางหนึ่งครับพี่น้องครับ <coughs> ที่แน่ๆ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่กระจุกจุกหนึ่งที่เล็กๆ นะครับ คือมันแทบจะเอิ้นว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีอยู่ทั่วโลก ผมมองไปจั่งซี้เด้ ผมมองไปว่า เห็นบ่ครับ เห็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาครับ ร่วมกันโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เห็นบ่ครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของปีที่แล้วนี่ เห็นบ่ครับ ก็ด้วยพลัง FC แฟนคลับ แม่นบ่ครับ ด้วยพลัง FC แฟนคลับ ใช่หรือไม่ อันนี้ปฏิเสธบ่ได้นะครับ บัดทีนี้มันอยู่ที่คีย์เวิร์ดว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC จั่งสิตบเท้าออกจากบ้านแล้วเข้าไปดูภาพยนตร์ นี่นะครับ นี่คือเว้าจากันเด้ พูดจากันโดยสุจริตใจแล้วว่า เออ นี่มันก็เป็นคีย์เวิร์ดของบอสโจของผู้สร้างได้ปะนี่นะครับ เพราะว่าที่แน่ๆ เนี่ย FC แฟนคลับเนี่ย เพิ่นฮักแพงเบิ่งแยงอยู่แล้วล่ะนะครับ เพิ่นบ่ถิ่มบ่ป๋าอยู่แล้วนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะว่าน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยเพชรแพงเส้นทางเป็นมายังไงนะครับ หลายคนหลายท่านพิมพ์ว่า ถ้าเบิ่งชีวิตของอีหล่านี่ จนได้มาอยู่สาวน้อยเพชรแพงเนี่ย สามารถสร้างหนังได้เลยนะ ผมเห็นนะครับ แม่นจริงครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ เฮาบ่สามารถสิการันตีได้ดอกว่าหนังเรื่องนี้ ถ้าลาวเฮ็ดมันขึ้นมานะครับ มันสิมีรายได้เท่าใดนะครับ มันสิได้กำไรบ่ มันสิขาดทุนบ่ ไม่มีใครการันตีได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าลงมือทำมันแล้ว มันก็มีโอกาสได้กำไร มันก็มีโอกาสดัง มันก็มีโอกาสปัง หล้าสิพาพ่อโจจับเงินพันล้าน มันอาจจะเป็นความจริงอันใกล้ๆ นี้เองก็ว่าได้ ก็ว่าได้ แต่ผมก็อดเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งบ่ได้เด้ อันนี้คือเว้าโดยจริงๆ เลยนะครับ อดเป็นห่วงบอสโจบ่ได้คือกันนะ คือบอสโจลาวเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ ที่นะครับ ที่ยืนอยู่บนหัวเรือนะครับ แล้วทุกมื้อนี้นะครับ ลาวแทบสิบ่ได้นอนเนาะ ขนาดยังไม่ได้สร้างหนังนะ ถ้าย้อนกลับ นี่มีความคิดว่าสิสร้างแล้ว ผมว่าลาวสินอนนี่บ่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเป็นห่วงเลยเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพ อันนี้คือเว้ากันเป็นห่วงเลยตรงๆ เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งหยังแม่นบ่ วง ค่าย รถแห่นะครับ แล้วก็มีหนังออกมานะครับ แน่นอนครับ การสร้างภาพยนตร์เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ยืดยาวเหมือนการบริหารวงหมอลำ มันก็อาจสิบ่ตลอดไป คือแต่หนังสร้างเสร็จมันก็จบ แต่ว่ามันเข้มข้นมากนะครับ มันเข้มข้นทุกฉากทุกช็อตนะครับ ทุก acting เจ้าต้องมี acting เจ้าต้องดึงอารมณ์บทออกมาให้ได้ โอ้โห ผมคิดภาพแล้วนะครับ แค่ถ่าย MV ขนาดนั้นนะยังแบบ ว้าย นะครับ จั่งใดก็ตามแต่พี่น้องครับ ผมก็อยากให้มัน ลาวประสบความสำเร็จละนะครับ มันจั่งสิได้สง่างาม สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีฮอดวงใหญ่ มีฮอดค่าย มีฮอดรถแห่ มีฮอดศิลปินเดี่ยวให้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานได้เลือก ต้องการแนวใดนะครับ หนังก็เฮ็ดมาแล้ว เป็นผู้บริหารหมอลำนะครับ เป็นผู้บริหารค่ายเพลงนะครับ รถแห่นะฮะ สิมาเป็นผู้กำกับ เอ้า บอสโจ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องนะครับ อิหยังมันสิเกิดขึ้นภายหน้าเฮาบ่ฮู้ดอก แต่ถ้าเพิ่นลงมือเฮ็ด เฮาก็เป็นกำลังใจ สนับสนุนจั่งใดได้ เฮาก็สิสนับสนุน แต่ผมคิดว่าอีกอย่างหนึ่งเด้อ ผมคิดไว้ในใจ สิมี ผมว่าไม่แน่ ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาจริงๆ ถ้าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องขึ้นมาจริงๆ เราได้เข้าโรงจริงๆ ยอดเหมาโรงจะเยอะมาก ผมคิดจั่งซี้ นี่คือผมคิด พี่น้องจำคำผมไว้เด้อนะครับ ว่ามันสิแม่นบ่ ถ้ามันหนังเรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะฉาย ผมคิดว่ายอดเหมาโรงมีแน่นอน ยอดเหมาโรงมีแน่นอน ผมมั่นใจเลยนะครับ เพราะความฮักแพงนี่แหละครับ เนาะ โอเคครับพี่น้องครับ กะอยากให้พี่น้องติดตามอยู่ อยากให้มันสำเร็จ ถ้าลาวลงทุนว่าสิเฮ็ดนะครับ ซึ่งเฮาก็บ่มีสิทธิ์ไปบอกว่า เอ้ย บอสบ่เฮ็ดดอก บ่ต้องจั่งซั้น คือเฮาเป็นเสียงสะท้อนให้ลาวฮู้ว่า เอ้ย คนนี้เพิ่นคิดจั่งซี้ มันอาจสิแม่นความเพิ่น คนนี้มันอาจสำเร็จ โอ้ มันอาจสิได้เด้ บอสโจสิพันล้านก็ได้ คือน้องอุ๋งอิ๋งว่าก็ได้นะครับ เฮาก็เว้าจากันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณครับพี่น้อง ทุกการรับชมรับฟังนะครับ มีเรื่องราวนะครับ ความรู้สึกคิดเห็นจั่งใด พิมพ์เข้ามาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกัน ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ทั้งช่องทีมงานขอบตาดำ กลุ่มปิดเทอมวันที่ 12 พี่น้อง 90,999 บาท ขอบพระคุณครับ